นะครับ load cell ถามว่า load cell มีความสำคัญนะมีความสำคัญต่อการรู้ว่าการเจริญเติบโตของหมูหนึ่งแล้วก็รู้ว่าอาหารน่ะ มันมาเท่าไหร่มันกินมาเท่าไหร่ มันเหลือเท่าไหร่เราต้องคำนวณว่าวันอีกกี่วันเราถึงจะ สั่งอาหารเข้ามาอันนี้
อืม
สำคัญเลยว่าอีกอาหารเหลือเท่านี้อีกกี่วันเราจะต้องวางแผนสั่งอาหารเข้ามานะอันนี้นะครับนี่คือความสำคัญของ load cell และทำให้รู้ว่า เราให้อาหารไปเท่านี้แล้วหมูมันโตเท่านี้มันมีผลอยู่ครับต่อการเจริญเติบโตของหมูว่าคำนวณจากอาหารได้นะครับ
อืม
แล้วก็ทำให้รู้ว่ายอดอาหารเหลือเท่าไหร่ด้วยนะครับ สมมุติว่าเราลงอาหารครั้งแรก ก่อนจะลงอาหาร ให้มันดูตรงฟิลเนี่ยกดที่ฟิลไว้ มันจะขึ้นเป็นหน้าจออย่างเงี้ยครับว่าวันลงเดือนปีวันที่ลง ก่อนลงลง หลังลงอ่ะมันจะมีตารางบอกไปเลยนะครับวันเดือนปีที่ลงเวลาที่ลง ก่อนลงลงหลังลงมีเท่าไหร่ฉะนั้นก่อนลงเริ่มแรกต้องทำเลยอันดับแรกคือต้องกดสตาร์ท มันจะขึ้นเป็นอักษรสีเนี่ยสีเขียวๆขึ้นมา filling เนี่ยกระพริบกระพริบกระพริบอยู่ เราต้องกดตรงนี้ก่อนที่อาหารจะลง เพื่อให้เครื่องมันบันทึกอาหารที่ลงมันก็จะลงไปเรื่อยๆจนมันลงเสร็จแล้ว เขายก เบาออกแล้ว เราค่อยมากด stop มันจะบันทึกค่าทันทีว่าตอนนี้มีอาหารลงมาที่วันนี้เวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันจะบันทึกไว้ทั้งหมด ตามที่มันบอกว่าก่อนลงหลังลงเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับอันนี้ต้องทำทุกครั้ง ไม่งั้นเราต้องอาจจะต้องมาเคลียร์มันต้องมาบันทึกด้วยตัวเองอีก ในการลืมบันทึก อันนี้ต้องห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันก็ไม่บันทึกให้ไม่รู้ว่าพอดึงเข้าไปกิน มันกลับไม่โชว์มาที่ตัว Daily Feed ที่จะมาขึ้นตัวนี้อีกมันก็จะไม่โชว์ให้ดูอีกเพราะเราไม่ได้บันทึกมันเข้าไว้ นะครับตัวนี้ก็คือตัวฟิลเนาะต้องทุกครั้ง ก่อนลงกดสตาร์ท พอลงเสร็จกด stop มันก็จะบันทึก ทุกครั้งที่มีการกด อันนี้มันก็จะเป็น record ได้ในการเรียกดูย้อนหลังเนาะ ส่วนตัวนี้ มันก็จะบอกอีกวันนี้เราดึงอาหาร วันที่เดือนปีเวลาเท่าไหร่ เนี่ยว่าดึงไปเท่าไหร่ ที่เราใช้แต่ละวันแต่ละวันเงี้ยมันก็จะบอกให้ แล้วอาหารเหลือเท่าไหร่มันก็จะบอกไว้ให้อีกอันนี้เนาะ สมมุติว่าตัวนี้มันไม่ใช่เป็นศูนย์อยู่อาหารหมดแล้วเราอยาก reset เครื่องจะทำยังไง ให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่าตรง step เนี่ยครับ ให้กดไว้ แล้วก็ใส่ password ไปตองหนึ่ง กดโอเค เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นศูนย์ให้เรากดตัวนี้ คือ wipe off load cell ไว้ ตัวนี้มันจะบอกน้ำหนักถังอยู่ ถ้าเราเอาตัวนี้ออก สมมติเราเอาออก กดลูกศรออกมา เห็นไหมครับ อันนี้คือน้ำหนักถัง ที่ณปัจจุบันตอนนี้ถังมันหนักอยู่799โล ถ้าเราไม่เอาน้ำหนักถังตรงนี้ออกอาหารมันจะไปรวมกับน้ำหนักถังกลายเป็น รวมกันไปด้วยฉะนั้นเราก็เลยต้องหักน้ำหนักถังออกโดยการเข้าไปใหม่ซองหนึ่ง แล้วเข้าไปที่ Wipe off load cell ใหม่ จำเมื่อกี้ไว้มันคือ799ยืนยันมันไป ออกมา มันจะเป็นศูนย์
อืม
พอเราเอาอาหารใส่ไปมันจะเริ่มนับจากศูนย์มันจะไม่เอา799ไปรวม
ค่ะ
มันจะกลายเป็นน้ำหนักจริง นะครับ
ก็จะเหลือแค่ปริมาณอาหารที่อยู่ในถัง
ใช่
ค่ะ
พอมันดึงไปกินไปกินเนี่ยตรงนี้มันก็จะถ้ามีน้ำหนักตรงนี้อยู่ น้ำหนักนี้ลดตรงนี้เพิ่มหมายความว่า มี ตัวนี้ลดตรงนี้เพิ่มคือตัวนี้มันจะดึงไปกินแต่ละวันมันจะโชว์ให้รู้ว่าวันนี้กินไปเท่าไหร่ ตัวนี้มันจะบันทึกวันต่อวันนะตัวนี้เรียกดูได้นะครับ ตอนนี้ค่าขึ้นปกติ เห็นไว้ลง มันจะกลับปกติคราวนี้สมมุติว่า เครื่องมันเสียต้องเอาขาออก ขาเมื่อกี้เนี่ย
ก็คือว่าถ้าเครื่องเสีย
สมมุติว่าขามันเสียแต่ก็ไม่รู้ว่าขาไหนเสียนะ
ค่ะ อ
มันจะเป็นแบบนี้อาการ
ืม
เดี๋ยวลองดู สมมติว่าขามันเสียเอาขึ้นปุ๊บ
ปึ๊บ
คือรอเครื่อง reset แป๊บ
อืม
อันนี้คือเหมือนเสมือนนะเสมือนว่าขามันเสีย น้ำหนักมันจะเป็นอย่างเงี้ยน้ำหนักมันเกิน30ตันแล้วเนี่ย มันเป็น 37ตันอ่ะเอาคนขึ้นอ่ะสมมติว่ามันมีอาหารอยู่มีอะไรอยู่มันก็จะไม่ไปไหนตอนนี้เสมือนว่ามันมีน้ำหนักอยู่แต่น้ำหนักตรงนี้จะคงที่อยู่จะไม่เปลี่ยนแปลงมันจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย
อืม ไม่เปลี่ยนแปลง
อันนี้ก็คือการจะทำอย่างนี้ได้ก็ต้อง มีการเช็คก็คือต้องมีการถอดขาออกทีละขาละขาเพื่อจะเช็คว่าขาไหนเสีย สมมติว่าเราจะเช็คขาเอา ต้อมใส่ สมมติว่าเราเช็คขาแล้ว เราเช็คขา ใส่ขาเข้าไป ถ้าขามันอ่านปกติน้ำหนักมันจะขึ้นปกติ ถ้าไม่มีอาหารมันจะเป็นศูนย์หรือมีค่านิดหน่อย อันนี้มันคือปกติหน่วยขึ้น สมมติมันมีอาหารอยู่ น้ำหนักมันก็จะไปตามอาหารอยู่ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือการเช็คก็คือต้องมีการไล่ถอดทีละขาละขาเพราะว่าโหลดเซลล์มันอ่านเป็นผลรวมมันจะส่งผลรวมมาหาเครื่องนี้ฉะนั้นเราต้องมาไล่ทีละขาว่าขาไหนเสียไม่เป็นไร อันนี้คือการเช็คง่ายๆเริ่มต้นเนาะ ถ้าเกิดอาการของมันคืออย่างหนึ่ง มันดับไปเลยแต่เบรกสมมติว่าเบรกเกอร์
อืม
มันยังยกอยู่
ขึ้นอยู่ ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าข้างในมันมีฟิวส์อยู่ ลองดูว่าฟิวส์ขาดไหม แต่ถ้าฟิวส์ไม่ขาด น่าจะแจ้งเอาเข้าไปซ่อม ไปเช็คดูเพราะว่าอาจจะมีหม้อแปลงมีอะไรตัวอื่นเสียหายได้
อืม
หรืออีกอย่างหนึ่งมาดูตัวนี้ ตัวนี้ทิปลงไหม ถ้าตัวนี้ทิป อาจจะเกิดจากฟ้าลงหรือกระแสเกินอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ ขึ้นเป็นสีแดง
ค่ะ
ตัวนี้เสียคืออาจจะมีฟ้าลงหรือว่าเกิดการกระชากกระแทกของไฟมาอย่างแรงตัวนี้ก็จะ
อืม ขึ้นเป็นตัวสีแดงเหรอคะ
ขึ้นเป็นตัวหน้าจอจะเป็นสีแดงแสดงว่ามันขาดแล้ว
ค่ะ
เราอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่
อืม
เกิดจากฟ้าผ่าเกิดจากไฟเกินมาแรงๆเนี้ยครับ
ค่ะ
นี่คืออาการของมัน แต่ถ้าอาการปกติของมันก็คือมันก็จะขึ้น ง่ายๆ